ในทุกภาษาคนเข้าใจผิดได้ มีเรื่องเล่าว่าครอบครัวหนึ่ง ต้องการคนทำงานบ้าน คุณผู้หญิงถามเด็กคนหนึ่งที่มาสมัครว่า ขอถามคำถามสุดท้าย คือถ้าป้ารับเธอเข้าทำงานที่นี่ เธอชอบแมวและนกแก้วไหม เธอตอบทันทีว่า หนูชอบกินทั้งแมวและนกแก้วค่ะ ช่องว่างของภาษาทำให้คนเราเข้าใจผิดได้ จะเป็นคนในครอบครัวหรือในสังคมทั่วไป การพูดจาจึงต้องอธิบายให้ชัดแจ้ง ช่วงนี้ประเทศเกาหลีเหนือกำลังถูกบีบให้เลิกทดลองขีปนาวุธวิสัยใกล้และไกล สหรัฐอธิบายเท่าไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จ ยิ่งกว่านั้นเกาหลีเหนือยังแย้งว่า แล้วคุณล่ะ ทดลองไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ฉันเพียงเริ่มต้นเท่านั้นนะ พูดกันไม่รู้เรื่องหรือไง ภาษาที่คนเราพูดกันรู้เรื่องดี คือภาษาความรักไม่ใช่ภาษาความเกลียดชังกัน ชังกัน ชังกัน
พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng